I'm like run 'em, run 'em.
เสร็จแล้วอะ
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วเหรอ
อาบน้ำเลย
แน่นอนมันตั้งแต่เช้าแล้ว เมื่อไหร่เราจะถูกหวยเนี่ย เฮ้ย อุ๊ยอะไรอะ เหนื่อย กล้ามเนื้ออ่อนล้านะเหนื่อยเหนื่อยล้าเหนื่อยล้า
ส่อง
กี่ด้วย
ส่องกระจกดิบีบสิวหน่อย
ไม่มีสิวหรอก บีบสิวทำไมไม่เอา กินข้าว
โยเกิร์ต
วันนี้กินโยเกิร์ตนะ ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ มาโยเกิร์ตอย่างนี้เลยวะ โยเกิร์ตใส่อะไรอะ
Serial
เหรอ โอเค
โอ้เธอไม่หัดทำอาหารจะได้กินอาหารที่ดีๆหน่อยอันนี้กินแต่อะไรก็ไม่รู้
อ่าหัดไงอะ
อ่านหนังสือ อยู่บ้านมีหนังสือไหมอะ
เฮ้ยนี่ แกะสลักโคมไฟทอง แบบแมว แมวอะ อยู่บ้าน นี่ไง
ชั้นหนังสือเปิด เชฟ
คู่มือเชฟ
เย่
มีหนังสือทักษะใช่ปะ
อืม
ช่างซ่อมเหตุและผลนะ
มีแค่สามอันเอง
โอเค เราจะเรียนทำอาหารไปด้วยเลย
ไม่ถูกลอตเตอรี่อีกแล้วอะ
โอเค ช่างแม่ง รู้สึกบ้านโล่งๆ
อะไรหายไปวะอ๋อเธอขายโซฟาฝั่งเนี้ยไปอะ
อ๋อ รู้สึกมันโล่งๆไง <laughs> รู้สึกโล่งต้องทำให้ไม่โล่ง
<laughs>
แหมไม่โล่งอะ <laughs>
ซื้ออะไรแต่งบ้านเพิ่มไหมมีตังค์แล้วอะ
มีตังค์แล้ว
บ้านสกปรกอะเอาขยะไปทิ้งก่อนไหมอะ
ไหนอะ มันมืดจังอะ เปิดไฟ
ประหยัดไฟ
ไฟทุกดวง อ่ะ ดูวิดีโอบน YouTube ด้วย ไง ดูอะไรอะดูมั่ง ดูอะไรก็ไม่รู้ อ๋อได้ความสนุกสนานอ๋อนี่สามารถ อ๋อก็ขายลำโพงไปสิ ปิดปิด ทำความสะอาดทำความสะอาดด้วยอ่ะ
เออ
โอ้ซิงค์ดำเลยนะ
อ๋อ
ขัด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 ถูถูเผื่อจะมีเลข เจอเลขไหม
นั่นไงเอี่ยมแล้ว
อ่ามันเจอเลขแน่เลย แล้วเดี๋ยวเรา
นอน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปซื้อหวย แต่เช้าเลย
ซื้อหวยทุกวันเลยอ่ะกลายเป็นคนบ้าหวยไปแล้ว
เออใครแม่งชวน มีคาสิโนไหม
ไม่มี
เหรอ ไม่มีที่ เงินทางลัดนี่ชอบจัง
ก็บอกว่าให้เล่นไอ้นี่ไงสังคมออนไลน์มันได้ตังค์ด้วย
ไม่เอา
เวลามีคนติดตามเราเยอะเราก็จะขอบริจาคให้เขาได้
ไม่เอาอ่ะ เราเดี๋ยว อยากเลี้ยง พูดถึงสัตว์แล้วก็อยากเลี้ยงหมา
เลี้ยงแมว
หรือจะเลี้ยงแมว
ฮาชิเอาฮาชิตัวหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวอยากได้หมาตัวหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวให้มีตังค์มากกว่านี้ก่อนดีเพราะว่าเลี้ยงหมามันต้องซื้ออุปกรณ์เลี้ยงหมาด้วยนะ
อุปกรณ์เลี้ยงหมาด้วย ก็ไม่มีอะไรมั้ง
แย่
แค่ที่นอน
ของเล่น
ของเล่นแพงวะ ดูก่อน ไหนอะ
นี่
อ๋อ นี่ไง ของจะเป็นสำหรับ
หมา
หมานะครับ ก็จะมีบ้าน
เฮ้ยเอาบ้านหลังใหญ่ๆเลย
โห
เอาไว้หน้าบ้านได้ปะ
เนี่ยเหรอ
อืม
บ้านเนี่ย
เออเอาบ้านเล็กๆก็พอละ
บ้านไม้ อันนี้เลย
เอาไว้หน้าบ้าน
ทวินบรูค เป็นคฤหาสน์
สอง
ไง แล้วนี่อะไรอ่ะ
ลูกบอล
ลูกบอลเจ้าตูบชอบซิ่งมี <laughs>
<laughs>
สร้างของเล่นสำหรับสัตว์เลี้ยง โอเค
ก็ไม่แพงซื้อได้เลยซื้อไว้เลย
สี่ร้อย ซื้อไว้เลยเหรอ
อืมเอาไว้หน้าบ้านเอาไว้ตรงนี้
งี้นะ
โอเค
ปึ๊บ แล้วก็
เออเอาที่นอนไว้ในบ้านด้วย
โหทำไมมันแพงยังไง เอางี้ได้ไหม
ได้เอาถูกๆก็พอ สีเหลือง
ไหนมีสีด้วยเหรอ สีเหลือง
เอาไว้ในบ้านดิเผื่อฝนตกเดี๋ยวหมาบ้านอื่นมากิน
เออว่ะ
เอาไว้ข้างโซฟา
โอเค ไว้ตรงนี้
อ้าว มันประตูเข้าบ้าน
เอาไว้ตรงนี้
ซื้อบอลให้ด้วยลูกหนึ่ง
โอเค เล่นตรงไหนดี เอาสีอะไร
ในบ้าน สีแดง
สี สีนี้นะ โหลูกบอลใหญ่จัง ไม่เอา เดี๋ยวตัวอื่นมาเล่น
ใช่ <laughs> มีอะไรให้มันเล่นอีกอะในบ้านเดี๋ยวมันเหงานะ
งั้นเราก็ต้องเลี้ยงสองตัว
อันนี้ก็ นี่ไงของเล่นเต็มเลย เอ้ยไม่ใช่ละ
ของเล่นอะไรอ่ะ มั่วแหละ
เอาของเล่นแมว ให้หมาเล่น
แล้ว อะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ อะไรเนี่ย
อ๋อมันเป็นกระเป๋าเล็กๆให้แมวเข้าไปอยู่ไงอันเมื่อกี้อันนี้ไอ้ที่ให้แมวตบเล่นอะหมาคงไม่มาตบอะ
อ๋อ โอเค แล้วเราจะเอาสัตว์เลี้ยงได้ยังไงอ่ะ
อุปการะสัตว์เลี้ยง เข้าไปที่โทรศัพท์
ไปที่โทรศัพท์
อื แล้วก็ บริการ
บริการ
นั่นไง
นำสัตว์เลี้ยงมาจากสถานรับเลี้ยงสัตว์โทรไปตอนตีสามเขาจะด่าแม่ วันนี้วันที่ห้าแล้วสัปดาห์ที่สอง
แต่อันนี้ มันเหมือนมันจะเลือกสายพันธุ์ไม่ได้นะมันจะมีตามมันจะมีขึ้นมาแค่ไม่กี่ตัวให้เราเลือก
อ๋อก็คือมีตัวไหนก็ตัวนั้นเหรอ
เพราะว่า ใช่เพราะว่าเหมือนมันจะเป็นแค่เป็นเหมือนหมากำพร้าอะไร
อ๋อ
เขาเรียกว่าหมากำพร้าเปล่าวะ
หมาจรอะไรพวกนี้เหรอ
เออ
แล้วก็
<laughs> นี่ไง เอ้ย
ทิกเกอร์ นักเก็ต
ทำไมมันทำหน้าตากวนตีน
รัชเชต เจสเปอร์
เฮ้ยเฮ้ยมินนี่
มิเน่ ผสมพันธุ์คืออะไรอ่ะ
ลูกแมว
ผสมพันธุ์
อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย
อันนี้ Korean Bobtail
ขี้เกียจเหมือนหมู
โอ้โห ไปเลยเมือง อ้าวเราจะดูหมาเนี่ย เพลินเลย แลมโบแสดงว่าต้องแรงโอ้โหแรง
แลมโบ โอ้โห แลมโบ
ชอบอยู่ใกล้คนชอบสำรวจขี้เกียจด้วย วัยผู้ใหญ่อะสับสนสุนัขคืออะไรสับสนสุนัข
อยากได้ชิบะ
คือมึงจะเป็นสุนัขหรือเป็นแมวอะไรเงี้ยสับสนสุนัข
อยากได้ชิบะ
สับสน นี่ไงเกรดเดน <laughs> ลูกสุนัขด้วย
เออเกลียดการทำลายเออดี
เกลียดการทำลายนี่เป็นไงอุปนิสัยดีนี่ ไหนดูตัวอื่นก่อน เอเรีย ไว้แก่แล้วอะ สุนัขสายพันธุ์เล็กด้วย
พิทบูไงใช่ป่ะ
ไหน
บูอะไรบูเทอเรียอีตัวเนี้ยเนี่ยบูเทอเรีย
เชียบูเทอะไรสุนัขพันธุ์
เทอเรีย
สัตว์พันธุ์
<laughs>
อะไรวะเนี่ย พันธุ์สัตว์
โอ้ยอย่าไปอ่านเลย
เดฟฟอสเคียบูเท กูงง
เทอเรีย บูเทอเรีย
บูเทเรียเออ
อ๋ออ่างอยู่นี่ไง
ก็เขาก็ตอนแรกก็อ่านเอเลียสุนัขเหี้ยแล้วพันเอเลีย <laughs> นี่เราเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เป็นลูกสุนัขด้วยนะครับอันนี้เป็นเป็นวัยชราแล้วอะ
เฮ้ยมัน เลี้ยงแมวตัวหนึ่งดิ
เริ่มเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะ ตัวนี้ดูดูดีสุดนะครับ เป็นลูกสุนัขด้วยนะ เกรดเดนเกรดเดน
กากเด่น
ค่าใช้จ่ายฟรี
เอามา
อ่ามันก็ฟรีทุกตัวนี่หรือว่ามันมีให้ซื้อหรือว่ายังไง
ไม่มีนะ
มันไม่มีให้ซื้อเหรอ
ไม่เห็นมีเลย
โอเคครับเราจะอุปการรับอุปการะเลี้ยงชื่ออะไรโรแดน
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชื่อได้
โรแดน โรแดนเกรดเดนแล้วให้มันชื่อนี่แหละ ชื่อโรแดน เกตการทำลายนะฮะ ก็ดีนะ จะได้ไม่กัดโซฟากัดอะไรพวกนี้ ชอบอยู่ใกล้คนก็ดีเลย ซื่อสัตย์ต่อเจ้านาย โอเค โรแดน กำเนิดปึ๊บ คุณแน่ใจแล้วต้องการสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงจะเข้ามาพร้อมกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นมากมาย ที แอล ซี คืออะไร ไม่รู้ กดไปเลย ตกลง You have the option rename new member of family อ๋อ สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะ โอเค เราไม่เปลี่ยน
เอาชื่อที่เรียกง่ายๆดิ
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อไทยอ่ะ หลังจากที่คิดกันมานานนะครับผู้ชม ก็ชื่อเนี่ยแหละ โรแดนเนี่ยฮะ เริ่มไปเลย เย้ Rodan is being cleaned up and check out to come home to you.
มาแล้ว
What? เร่วันนี้เป็นวัน spooky เราฉลองแล้ว ซื้อกล่องเพลง
ห้ามลืม
จัดงานเลี้ยงฉลอง โอ้ตังเยอะจังเลย
มา
จัดงานเลี้ยงอะไรล่ะ Check out new object โอเค check out เปิดเพลงฉลองกันหน่อยครับ มามันจะมาตอนไหนเนี่ย
เต้น เดี๋ยวก็มา
โอเค เดี๋ยวสุนัขจะมาเล่น เอ้ยไม่ใช่หมา เล่นนะกินข้าวก่อน เปิดเพลงฟังไปด้วย
ทำไมไม่ได้ยินเสียงเพลงอ่ะ
เปิดเบาไง
เปิดดังแล้วนะ
เหรอ สงสัยฝนตก
อันนี้อะไร
ช่วงเวลาแห่งการหลอกหลอน
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นมันบอกว่าไปเรียนละ <laughs> เรียรายลูกอมได้ ไปดิ
ไหน
ไม่รู้ทำไงอ่ะ เนี่ย
ปัง ได้เวลาฉลองแล้วจะออกไปเยี่ยมงานเทศกาล อยากไปเลียดลายลูกอม ห้ามลืมมันคือวันสุดท้ายของการเล่น Trick Trick or Treat แล้วนะ คืออะไรอ่ะ
มาแล้ว
ใครอ่ะ
มาแล้ว
โรเดน อ้าว
ไหนอ่ะ นี่นี่กำลังลงมา
ไหนวะ
นี่หมาน้อย
ยุกหมา Here is your new pet Rodan. Please love him and give him a wonderful house. กรุณารักมันนะฮะ แล้วก็ให้เป็นเจ้าของที่ดีด้วย
แน่นอน
มา โรแดน
จับแดก
<laughs> เดิน ได้อาหารกินแล้ว อุ้มสัตว์เลี้ยง อุ้ยหิวอ่ะ อุ้ยหิวเหรอ
โอ้ยมาถึงก็หิวเลยเหรอ
ไป เดี๋ยวพาไปกินน้ำมันพืช ในกระทะ ทอดเลย เป็นนี่แหละ เดี๋ยวให้ให้อาหารโรแดนนะครับ เคนี่นะอาหาร
ทำไมตัวเล็กจังอะ
ก็มันเป็นลูกหมา
Stewie! Toxipo!
โอ้คืออะไร
พูดคุย โอ้ โอ้
หมาบอกอย่ายุ่งกับกูกูหิว
อ่ากินไปกินไป แล้วค่อยทำความรู้จักกัน
เอ้ย อ้าวหายไปแล้ว
ฮะ โรแดน เจอกัน
ก็ ให้มันกินข้าว
กินอาหารจากชามโอ้ยดูหน้า What's up everybody
นอนดึกนะเราอ่ะ
ตาดำหมดแล้วมึงอะ โอ้ดูมันกิน โตมามันจะเป็นยังไงเนี่ย กี่วันโตเนี่ย เจ็ดวันเลยเหรอ จะเลี้ยงถึงสิบเจ็ดวันไหมเนี่ย
จัด จัดมันเกิดให้มันได้เปล่าวะ
ได้เหรอ
ได้เหรอ
ไม่รู้ อะไรอ่ะ
ไม่ใช่คน
คืออะไรอู้ทำไมมัน
พัง
อะไรอย่างเงี้ย ความชักโครกคืออะไรอ่ะ
ป้อมไงปั๊มเลย
เอาเสียเหรอ
เออ
วันนี้ว่าง
วันนี้หยุดเอ้ยเล่นกับหมา
ว่าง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  เล่นกับหมาฮะวันนี้
เฮ้ยหัวหน้าโทรมาว่ะ
หัวหน้าโทรมาเดี๋ยวคุยหัวหน้าก่อน อ่าชิบหาย โทรหาหัวหน้าหัวหน้ามีหมาแล้ว มาเล่นบ้านผมไหม
Hmm.
มีหมาด้วย
Gadesi Tushde.
อ่าภาระเพิ่มขึ้น
Chujaparagon. Oh, Boblo.
ดีเดี๋ยวผมจะสอนให้หมาแปรงฟันเนี่ยมันบอกงี้นะครับ
Slip. Jakanorki.
อะไรนะ
Oslo.
หมาแปรงฟันไม่ได้
Wibwagaser.
<laughs>
Opsalang. Hiba. Expo. Oh.
ยังไงต่อ
Cowdashir.
คุยเสร็จยังเนี่ย อะไรเป็นไร
โอ้สนุกเลย
อ้าว สนุกเลย
ดุดิ ดุ
ได้อะการส่งเสริม
เล่นในแอ่งน้ำ
อยู่ไม่สุข ดีปะเราตำหนิ
อยู่ไม่นิ่ง อืมไม่เป็นไรหรอกช่างมัน ส่งเสริม
Uh.
เฮ้ยเราต้องตำหนิมันดี
เฮ้ยถ้าส่งเสริมมันจะมีนิสัยอันนี้ไง
มันไอ้นี่ไงมันก็ดื้อดิถ้าเราไม่ตำหนิมันอ่ะ
Leaping son. Ugh.
นี่ต้องตำหนิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะดูบ้านหลังอย่างใหญ่เลยมา
ก็
ซื้อที่นอนเล็กให้มันนอนในบ้านก่อนไหมฝนตก
เออว่ะ อ่ะ
อ้าตัวแค่ฝ่ามือเอง
กู เอาเป็นที่นอนเล็ก นี่นะครับ
เอาไปนอนกับเรา
นอนในห้องเหรอ
ใช่
โอเค
นอนด้วยกัน
ดีดีดี เป็นไงมั่ง เฮ้ย พาเข้าไปในบ้าน พุทดาว เฮีย โอเค
เล่นกับมัน
เงินโรแดน เรามา ความรักให้อาหาร ต้องกินเยอะๆนะ
Ojibuzi.
ดูแล
Nebinu.
เล่น
ความรัก พูดคุย
Vesalova.
ให้ดมมือ สัตว์เลี้ยงคืออะไรอะ
Quasi Nani.
ไงคุยกับหมา ให้ดมมือด้วย
Bagoo. Ah.
เออ
Oh.
เป็นอะไรของกูเนี่ย โอ้ คืออะไร
Oh, Deadly. Mm.
พูดคุย
Orga Fubre.
เรามาสนิทกัน
Red Kimpo Chimcha.
เล่น เล่นชักเขย่อกับมันดี
เล่น ชักเขยอ
เฮ้ยไล่ล่าด้วย
ชักเขยอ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 กระจักเกอกระจักเกอกระจักเกอไล่ล่า เล่นไล่ล่า เล่นไง มันเลย
หมาหัวหลุดพอดี โอ้ย
หัวหลุดแน่ ทำไงต่อ ไงไล่ล่า
เป็นเพื่อนมันแล้ว
คืออะไรอะ ลูกสุนัข โอ้ ลูกสุนัขน่ารักไหม แน่นอน
เนี่ยเป็นเพื่อนกับหมาเรา
นี่ไงมันกำลังหนี วิ่งไป โรแดน หนี กูจะกินมึง อย่าดื้อนะ เฮ้ย
เฮ้ย ไปแล้ว
ทำไร ไปแล้